ให้รางวัลกับคนที่เขาอดทนเพื่อเราบ้างก็ดีเหมือนกันนะโยม เราก็ไม่ใช่คนดีนักหนา บางทีเราบ่นเขาก็ทน เราขี้โมโหเขาก็ทน ชีวิตมันต้องทนกันมาเยอะขนาดไหนไม่รู้ แล้วจะหาคนที่ทน เพื่อเราขนาดนี้เนี่ย ไม่รู้จะหาเมื่อไรจะเจออีก บางคนก็ทนจริงๆ ทนซะจนบางทีเราก็รู้สึกว่า ถ้าเป็นเราเราจะทนได้ขนาดนั้นไหม ให้รางวัลด้วยรอยยิ้มกับเขาบ้างก็ดีเหมือนกันนะโยม ให้รางวัลด้วยการพูดดีๆกับเขาบ้างก็ดีเหมือนกันนะ ให้รางวัล กับการให้อภัยกันบ้างก็ดี กับเรื่องเล็กๆน้อยๆ ความอดทน ของคนทุกคนก็มีขอบเขตจำกัดด้วยกันทั้งนั้น แต่ทำไมเราเห็นว่าบางทีเราก็ไม่ใช่คนดีนักหนา แต่ทำไมเขาก็ทนกับทุกเรื่องของเราได้ทุกเวลา บางครั้งบางคราก็ให้รางวัลแก่กันและกันบ้างก็ดีเหมือนกันนะโยม ไม่รู้ว่าจะเจอคนที่อดทนขนาดนี้ ให้กับเรา ไม่รู้ชาตินี้จะมีโอกาสได้เจออีกไหม เกิดอีกกี่ชาติ จะเจอคนที่อดทนแบบนี้กับเรา จะเจออีกหรือเปล่าก็ยังไม่รู้ ถ้าวันนี้ดีต่อกันไว้ ศีลเสมอกัน ตราบใดที่ยังไม่นิพพาน ก็ยังมีโอกาส ที่จะได้ร่วมบุญร่วมบารมีกันอีก ขอเจริญพรเป็นกำลังใจ